ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe
ตายเข้ามาโลดเดอร์
โอ้โห
อ่ะมานั่งเพราะว่าปิงปองไม่น่าจะนั่งได้
อยากให้ทำลายข้าวของไหมล่ะเดี๋ยวนั่งลงไปให้
เฮ้ยมันจริงจังมากดูดิ
ดูจริงจังวะ
มันแบบดีอยู่ในสตูใด
แต่เราเปิดไฟกระจกเนี้ยก็คือมีไฟอยู่ข้างใน เปิดไฟข้างใน
เปิดซะปึ๊บ
ๆปิงปองหมอนร่วงเก็บหมอนร่วงก่อนนะ
ก็รวยขึ้นมาอีกเพราะว่ามันจะได้แต่งหน้าชัดหรือว่าออกงานแล้วเจอแฟลชเจออะไรเนาะ
ก็หลวยขึ้นมาอีกเนาะใช่ถูก อันนี้ก็คือเป็นห้องแต่งหน้าส่วนตัวของพี่นะคะ
ไอ้มาร์ทมึงมองหน้าแม่กูแบบเพลินมากเลยยังไง
มันก็ดูตอนแต่งหน้าไง
อ่ะหูแดงอีกแล้วอ่ะเริ่มแดงอีกแล้วเนี่ยอ่ะ
ดูตอนทำสิว อ่ะถ้าหูแดงคืออะไรคือเขินเนาะ
หูแดง
แล้วคุณลูกอะไรแดงถ้าเขิน
คุณแม่อย่าซูมลึกปัดเลยปัดเวอร์
ทำไม จากกระแส
จากกระแสแต่กระแสมันปัด
ดู ก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่เก็บชุดราตรี
เฮ้ยไปดูได้ไหมฮะ
ดูได้เนี่ยตู้นี้เลยค่ะชุดราตรี
อ่ะดูชุดราตรีดีกว่า
อ่ะเปิดตู้คุณแม่
ฉันอยากเปิดมาก อะไรไปอยู่ข้างในนี้คุณแม่
คุณลูกเอาโอเคถามงี้ดีกว่าคุณลูกชอบชุดไหนของคุณแม่ที่เคยใส่พรมแดงบ้าง
สองชุดชุดหนึ่งคือชุดที่ลูกมีความก๊อปก็คือมีความแบบ
คือ
คือความคอเต่าเปิบแล้วก็มีความเป็นสีขาวแล้วก็แบบ V shape ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็มีความเป็นนมแต่ในนมนั้นมีความ ถูกขั้นไว้ด้วยความระยิบระยับของเพชรแล้วก็อะไรต่างๆอะไรตรงนี้กับอีกชุดหนึ่งคือชุดหงไฟหง
เป็นยังไงอะ
คือชุดที่มีความเป็นสีแดงที่เราจะมีความเป็นแบบมือออกได้แค่เนี้ยเวลาเดินต้องเดินอย่างเงี้ย
อ่า
นางเก่งว่ะนางเป็น
สีแดงที่มีความแบบบู
สมที่เป็น fashionista มาก
ก๊อปก๊อปไงก็ดูไว้ก็ก๊อปอะไรมันมาก็ก๊อปตาม
โอเค อ๋อเป็นแบรนด์ที่ขายอยู่ตรงเจเจกรีนอะนะ
เจกินที่ตอนนี้เลิกลงไปแล้วเพราะว่าก๊อปเก่งจัดเขามาตามมาตี
ตาย
อันไหนเปิดซิเปิดซิ
อ่ะเปิด อ่ะ
ที่คุมไว้อย่างดีเลยนะ
ไหนชุดในฝันปิงปอง
เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ ไหนชุดที่เป็น
ไหนวะ
ที่ลูกพูดเมื่อกี้ใช่ป่ะเอาชุดนี้ก่อนปะชุดอันนี้ที่ลูกหมายถึงคือชุดอุ้ยใส่ศีรษะ
เอาคุณแม่ตอบดี
ต้องถอดปะต้องเอาออกนิดนึงเนาะ
ใช่ชุดนี้เลยชุดนี้เวอร์
แล้วเอาลงมานะ
ไอ้มันไม่ get ไอ้มันไม่ get ชุดนี้กูใส่สวยมาก
อ่ะลูกดึงออกมา
อ๋อน้ำมีความเป็นสีเงินนี่เนาะคิดว่าเป็นสีขาว ได
ได้เว้อร์ปะ
แล้วคุณแม่ก็มีความทำผมเหมือนลูกในวันนี
แล้วมีปีกทำผมแบบคุณลูกแล้วมั้นมีปีกคุณลูกเห็นปะเนี่ย
ใช่มันมีความปี
อ่ะลองทาบลูก
คุณแม่อันนี้คือของแบรนด์อะไร
ลาฟลอเรน แม่บอกแล้วแม่ซื้อทุกอย่างราคาลดโอเคไม่ต้องมาตกใจหรอก
ราคาลดไม่ต้องสนใจมันราคาลดไงคุณแม่แต่ราคาเต็มมาอยากรู้เพราะคุณแม่ซื้อมาเลย
คืออย่างนี้ก็คือแบบ ไม่แน่ใจ ก็แม่คือเวลาที่เขาให้ใส่ใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบ มันเป็นความทรงจำดีๆอ่ะเราก็เลยไปขอซื้อเข้ามาเขาก็ให้ลด
ปิงปองเราอย่าไปเหยียบชาย
รวยปะ
เหมือนเวอร์เหมือนวันนั้น
เออใช่ใช่แสกกลางใดตรง
ที่ลูกเห็น ใส่กลางไป
เออเก่งเก่ง
ได
ได้้ อันนี้ชุดหนึ่งที่ลูกบอกนะ
หงไฟหงอันนี้อ้าวมันเป็นสายเดี่ยวอ๋อไม่ใช่มันเป็นที่ฝาก
ไม่ใช่แม่ไปทำที่แขวน ดูสีดูสี สีอลังเนาะ
สีอันนี้ สีมันคือแบบ
อ่ะแม่ถือนี้ให้ก่อนแม่กล้วย
สีมันคือแบบไม่ใช่แดงธรรมดาแต่มันคือสีแดงแดง
แดงเลนมุนหลา
แดงเลย
หลวยบ้าอันเนี้ย
ได้อ่อนนะมีความเป็น
มันมีปีกไงมีเคลปข้างหลังไง
นางมีความเป็นเกาะอกแล้วก็มีความเป็นอย่างนี้
มันจะไปอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel อย่างเงี้ย
และแขนนั้นออกมาแค่นี้ได้
ใช่มันจะมันไปอย่างเงี้ย
แขนออกมาแค่นี้มาเดินไม่ได้แต่ว่ามีความแบบ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่คุณลูกนี้ไงแขนนี่ไงได้อยู่นี่ไง
พยายามนึกภาพอยู่
อ๋อออกมาเล็กๆน้อยๆ
เอามาแค่นี้
สองชุดเนี้ยลูกปลื้มมาก
ปลื้มมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ถามถึง
เราอยู่ห้องนี้แหละแต่เราจะถามถึงงานที่จีน
ใช
อ่า
พี่ปอย่เนี่ยเพิ่งไปถ่ายหนังเอ้ยละครที่จีน
ใช่ถ่ายหนังละครที่จีนนะคะที่ฮ่องกง
เพิ่ง เพิ่งกลับมาเลย
เพิ่งกลับมาล่าสุดพี่ไปงานมาอีเวนต์เมื่อวาน
ของวันเปิดตัวแถลงข่าวอะเหรอ
ของไม่ใช่อันนี้เป็นงานเวอร์ซาเช่ที่พี่เพิ่งไป
อ๋อ
เวอร์ซาเช่เมื่อกี้เห็น
มา
อ๋อ
หมอนด้วยนี่นางให้มาถูกป่ะหรือไง
ใช่นางให้มา
ก็ให้อีกยอมใจเห็นกระถางด้วยเมื่อกี้นี้เป็น
มาเป็นปอยตี
อ๋อเหรอ
เซต
ชีวิตดีเนาะเวลาไปไหนมาไหนแบบก็จะให้ได้ได้ได้
เขาให้กระเป๋าด้วยแหละจริงๆอยากจะ
เออ
ใช
บอก
่
แล้วพี่ปอยนี่จะกลับไปที่จีนอีกไหมฮะ
กลับค่ะอาทิตย์หน้าที่ฮ่องกง
ก็จะมี เรื่องใหม่ถ่าย
ใช่ใช่
โหเดี๋ยวนี้ละครที่จีน
หนัง
หนังเราเล่นไป
หนัง
ใช่ภาพยนตร์
กี่เรื่องแล้วอะ
6เรื่องแล้วค่ะ
หกเรื่อง
อุ้ยปอย
มีเรื่อง The White Storm เรื่องแรกใช่ป่ะคะแล้วก็ที่เล่นกับพี่กูเทเลอร์
อืม
ครับ
กับ
อืม
พี่หลิวชิงหวินเรื่องที่2คือ From Vegas to Macau ภาค2
อืม
อันนี้เล่นกับพี่โจเหวินฟ้า
อ
ตายแต่ละ
ืม
ใช่พี่โจเหวินฟ้า
คนคือ top โหมดเวอร์
แล้วก็
อืม
top มาก
เรื่องที่3ก็คือเรื่อง Love Insomnia อันที่4ก็คือเรื่องของ เรื่อง ไทเลียนอันนี้เป็น horror movie ไทเลียนเรื่องที่5ก็คือเรื่อง
ไทเลียน
Queen of Poker แบบเป็นแบบใน
อ่ะอันนี้น้อง
เราเห็น
อืม
เห็น
ใช่ไหมที่ตบหน้าคนอ่ะอันนั้นเออ
น้องเห็นที่มีความอยู่ในบอลต่างๆแล้วคุณแม่ก็มีความใส่อะไรสักอย่างอะไรอย่างงี้ป่ะ
ในบ่อนใช่ เออใช่
แล้วคุณแม่ก็ ต่างๆ
ประมาณ ถูกต้องเก่งแล้วก็เรื่องที่6ก็คือเรื่องเกม2ตอนนี้ที่ว่าถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ออกค่ะ
เออ
อ่า
จะออกเดือนสิงหานี้แล้วงานต่อไปของแม่ภาพยนตร์อ่ะเป็นแบบหนังจีนกำลังภายในอ่ะเลิศมาก
ที่คุณแม่ชอบที่มีความตั้งใจหนึ่งใส่ยังกู
ที่เราโยนผ้าโยนผ้าอะไรอย่างเงี้ยเลิศปะ
กระดาษทิชชู่จ้ากูเอาสกอตเทปปิดเลย
เออเออเออ
อ่า
จ้ายังต้องหนึ่งในชื่อพอได้ยินเสียงรถพ่อกูดึงออกเช็ดบ้านเลยจ้า
เออ อ่ะถูกถูกถูก
ดึงออกเช็ดบ้านดึงออกเช็ดบ้าน ถ้าอย่างนั้นวันนี้เมื่อวานนี้นั่งบินกลับไปจีนวันนี้นั่งกลับไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ใน
อ่า
ทำอาหารแซ่บให้พี่เหรอ
ช่วงรสมือแม่งงๆใช
ว้าเลิศ
่ ทำอาหารแซ่บแต่ไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่าเพราะว่าขั้นตอนการทำอาจจะผิดเล็กน้อยเพราะว่ายายน้อยเป็นคนบุรีรัมย์
เออ
แต่วันนี้ที่เราจะทำคือคั่วกลิ้งสตอ
เป็นครั้งแรกที่ทำอาหารใต้เลย
ใช่มีความเป็นแบบฟิวชั่นใส่หมูกรอบฮ่องกงเข้าไป
อ๋อคือบวกอาหารใต้บวกทางจีนมา
อ๋อทำให้แบบจีนกับใต้ให้มันแบบ featuring กัน
อ่ะเดี๋ยวไปทำ เมนูเด็ดของปิงปองกันดีกว่าไปครับ
ในช่วง
รสมือแม่งงๆจ้า
แม่
งง
รสมือแม่งงง
ใช่
ตอนนี้เราก็ต้องทำอาหารให้แขกรับเชิญกิน
ถูกต้อง
บังคับให้กินมันไม่น่ากินอย่างไรก็ต้องกิน
แต่ความพิเศษของห้องครัวพี่ปอยคือพี่ปอยปลูกพริกเอง
นางปลูกไว้หลังบ้านแล้วมันโตวันโตคืนเวอร์
ใช่ทดสอบ มาทดสอบว่ารสชาติยังไง
หมามันกินได้กะโอเคพี่ก็กินได้แต่ว่านางบอกว่าน้องโฮมมี่ก็คือน้องหมาของนางอ่ะตั้งขา180องศาแล้วนางก็
กินได้ไง ก็เป็นปุ๋ยไงมันจะได้เจริญเติบโตมาถึงดกขนาด
ยกลงไป ก็มันเปิดมันก็ต้องล้างก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ เผ็ดปะ
ยังไม่เคี้ยวไม่กล้าเคี้ยว
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
acting โห ใช้ได้
ใช้ได้นะ
แบบนี้แหละ
เออ
<coughs> เป็นวัตถุดิบที่ดี อ่ะปึ๊บ อ่ะพอเราได้แล้วน้ำมันเริ่มเข้าที่ก็
อืม
ใส่พริกแกง
นี่แหละนี่แหละตอนนี้แหละตอนนี้มันจะเริ่ม
ตอนนี้ทุกคนต้องตาย แม่ลูกก็ทำเซฟครัวของแม่เอง อ่ะไปโลด มาแล้ว กินดี ขอโทษ
ปิ๊งปัง
แม่
หล่อนจะมาบ้านฉันหรือไปทำเมนูฝรั่ง โอ๊ย
มีโอมแหละ
คนลงมาด่าแล้วเนี่ย แม่ว่าจะรอดไหม
อุ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรปะวะ ของเขาเป็นอะไรปะวะ เออคุณแม่ยังของยังดีอยู่เออคุณแม่ของยังดีอยู่เออคุณแม่
เดี๋ยวค่ะจะเป็นรอยโอ้ยตายแล้วต้องเป็นรอย
เดี๋ยวของเป็นรอย คุณแม่คั่วแรงๆคุณแม่คั่วอีกคั่วอีกคั่วอีกคุณแม่คั่วอีกเด้ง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 เออคุณแม่ก็บ้ายุแหละ คั่วกิ้งสตอ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
งง
งงง
พริกปอยพริกโฮมี่
พริก ของ
พริกโฮมี่ด้วยต้องพูดด้วย
เอ เพราะว่ามีความ
พี่โฮมี่และกูเจ็บหัวมากตอนนี้
อามันเบื่อราวันนี้ก็ทำเสร็จแล้ววันนี้มันเป็นหมูกรอบที่มาจากฮ่องกง
เออ
แล้วก็มีความเป็น
โอเคนั่นอีสานเอาใหม่
ผัดพริกเอาเหรอ
เอาใหม่ลูกค่ะ
แม่ มันต้องพูดยังไงดีกว่าแม่สอนหนูสิ
โอเควันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดขัวกลิ้งนะคะอันนี้นี่คือหมูกรอบจากฮ่องกงค่ะ
เอออันนี้เลย
พูดเร็ว เอาเหรอเอาใช้ของแม่เลยเหรอ
ตัดเอานี้เลยใช้ของแม่เลย
ผัดขัวกิ้ง
จาก
อ่ะมาซี
ผัดขัวกิ้งจากฮ่องกง
ฮ่องกง เก่งลูกเหนื่อยแล้วเหนื่อย
มา
เอามาลองมาลอง
แล้วมา
ลูกเหนื่อยแล้ว
จริงๆผมกินสตอไม่เป็นนะเนี่ยแต่ถ้าพี่ปอยป้อนผมจะกินนะ
อ่ะก็ต้องลอง ลองมากิน
เออมาเออมา
ใจ ไปในห่วงนาทีนี้ หัวใจ อยหลุดไปทันทีที่สบ
อร่อยไหม จากมือแม่สู่มือลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อร่อยเราไม่กินสตอมาก่อนด้วย
จริงเหรอ ไม่ละอร่อยเลยใช่ปะ
มันมีกะปิด้วย
เพราะว่ากะปิของคุณนายแม่
เฮ้ยแล้วมันเค็มหรือเปล่าเค็มปะ
แต่ผมกินกะปิไม่เป็นนะแต่ว่าอันนี้ไม่เหม็นเลย
เฮ้ยเห็นไหมกะปิจะเอาแม่ชิมแม่ชิมแม่ตักให้ลูกเอง
รู้สึก เห็นไหม
อามาเลย
มา
เฮ้ย มันได้มันไม่ได้เหรอ อะไรมันได้ไม่ได้คุณแม่พูด
แล้วเมนูโปรดของเราล่ะเราชอบกินอะไรที่สุด
มีเมนูโปรดของพี่พี่ชอบขนมจีนน้ำยาปู
เออเฮ้ยมันมีเจ้าหนึ่งอร่อยมาก
นี่ฉันทำอร่อยพี่ทำอร่อยพี่ทำประจำ
เอาเหรอ
มันดูมันต้องดูมันดูเป็นหลายอย่างคือมันต้องเคี่ยวกะทิอย่างไร
แม่ทำเองแม่เป็นเมนูเขาเรียกว่าอะไรนะเมนูแบบเมนูของ selling point แม่
ต้องความใส่ใบชะพูด้วยไหม
อะไรนะ
ใส่ใบชะพูไหม
ไม่ของแม่คือใส่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้วมันกินเข้าไปอย่างนั้นอ่อนๆนี่เห
อืม
โน่ใบมะกรูดคือทำให้มันหอมเฉยๆแล้วก็เด็ดใบใหญ่ๆไงเราไม่ต้องกินแต่ว่าเวลาแม่ทำอ่ะแม่จะใส่ปูที่ไม่ได้ใส่เนื้อปูแต่เอาปูม้าตัวเล็กๆอ่ะหั่นแล้วก็ใส่ทั้งตัวกระดองด้วย
รอ อ๋อ กระดอง เออ
แล้วเรากินอาหารแบบ เราต้องดูควบคุมความมันอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
พี่
เพราะว่าเราหุ่นดีอะเราต้อง
พี่ก็มีควบคุมบ้างแต่ว่าในชีวิตประจำวันมันยากอยู่แล้วที่จะควบคุมถูกปะ
อืม แบบเราออกกองมันก็ต้องกินของเขาอะเนาะ
ใช่พี่ก็เลยต้องหาแบบตัวช่วยดีๆอะไรเงี้ย
อื
ช่วย
ม
รู้เลยนะคะ
ขายของยัง แม่จะขายของแล้วเหรอ
รู้เลยนะคะน่าจะ
แบบ
เดี๋ยวก่อนลูกหันไปดูด้านซ้ายสิ
ขายของแล้ว
ปู
ว้ายตายแล้ว
ปู สวย
มันก็คือเป็นแบบว่าเป็นแบบช่วยการเผาผลาญตามกรุ๊ปเลือด ซึ่งถ้าดูโลโก้ข้างหลังเห็นว่ามีสกว มี Innovative House เป็นออร์แกนิกสกวก็คือสำนักงานสนับสนุนกองทุนการวิจัยในสำนักนายกรัฐมนตรี ก็คือคุณแม่เรียนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็อาจารย์ที่เป็นสอนกับคุณแม่เนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการในภาครัฐเนี่ยบ่อยในเรื่องงานวิจัย
อืม อ่า
คุณแม่ก็เลยแบบคุยกับทางอาจารย์ว่าทำยังไงดีคือตอนนี้ในตลาดมันมีแบบ อะไรที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเยอะมากๆ
อืม
ใช่ไหมแล้วคุณแม่เองก็เป็นคนอยากแบบน้ำหนักดีทีนี้ทำยังไงดีที่เราจะแบบ ช่วยแล้วก็ปลอดภัยปรากฏว่าแม่ก็ได้ค้นพบคอนเซปต์สมุนไพรตัวนี้ค่ะก็คือมัน คือกรุ๊ปเลือดเนี่ยมีนัยยะสำคัญมากในการเผาผลาญอาหารคุณรู้กรุ๊ปเลือดอะไร
โอ้เพราะ character แต่ละกลุ่มเริ่มไม่เหมือนกันเนาะ
เราเอครับ
น้องมาร์ช เรา A เหมือนกัน
เอเป็นยังไง
อืม
A จะเป็นมังสวิรัติก็คือภาวะกรดในกระเพาะอาหาร
เอเป็นยังไง
อ่า
ต่ำคุณรู้กรุ๊ปเลือด O ใช่ไหมคะ
โอเป็นอย่างไรโอเป็นอย่างไร
กรุ๊ปเลือด O ก็คือไขมันในเลือดสูง
เหรอ
นี่ไงดูสิ
บรูดนี่ลูกต้องกินไปเช็คไป
มันใช่เลยอะค่ะ เอาไปพี่โรดสีเขียว
เลิศ
มาร์ทของเราก็กินด้วยกันเนาะกูเลือดเอ
ขอบพระคุณคุณแม่หนูกิน
เมื่อกี้พี่ปอยบอกว่าเห็นไปเรียนเกี่ยวกับเครื่องสำอางด้วยแล้วเรามีเวลาไปเรียนเหรอออกกองไปจงไปจีนนู่นนี่
เออคุณแม่บ้าเป็น
มี
ตอนไหน
บ้าเด้อโรคประสาทเด้อคุณแม่ที่เอาเวลาแทรกไปได้ทุกอย่างเด้อ
แม่ ก็เหมือนเรื่องซินดี้นั่นแหละแม่ก็เหมือนเป็นไบโพล่าเป็นบ้าไปแล้วเพราะว่าแม่ไปเรียนอ่ะก็คือแม่เรียนจันทร์ถึงพุธก็คือแบบแม่ไปเรียนเชียงใหม่ใช่ปะ
เออ
อ่า
ไม่ค่อยได้ไปนะคะดงดอยอะไรอย่างเงี้ยแม่อยู่แต่มหาลัยอย่างเดียวเช้าถึงค่ำเช้าถึงค่ำเช้าถึงค่ำ
อืม อ๋อเรียนอัดทีเดียว
ต้องบินไปเชียงใหม่
อยาก
เลย
อีก
รู้ใช่ไหมว่าแม่เรียนยังไงแต่แม่เอาหนังสือมาให้ดู
เออคุณแม่ต้องมีหลักฐานตลอด
อืม
รู้ไม่รู้จะต้องแบบว่าเข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเกล
ว่ะเออ เออ
ลูกก็กินไปด้วยระหว่างนี้
อิ่มน้ำแล้วเนี่ยหมดไปสองแก้วแล้วเนี่ย
มันเผ็ดอ่ะ เฮ้ย
มาเรียนคณะอะไรนะ
น้ำหมดเลย
เรา
มาเรียนคณะอะไรอ่ะ
เรียนบัญชีครับ
มันก็ต้องเรียนอะไรพวกนี้สิเรียนประวัติ
อือหือ อี
ลูกดู
อืม
แม่กูเป็นบ้า
แม่เป็นบ้าลูกดูอะดูหนังสือชีวชีวา
อันนี้คือฟิสิกส์
นี่คือฟิสิกส์ค่ะ
ฟิสิกส์
นี่คืออาจารย์ สาริกาคืออาจารย์ที่สอนชีวะคุณแม่
เหรียญทองมะ
projectile dimension การเคลื่อนที่เวกเตอร์
เฮ้ยเราเรียนครบแบบเคมีฟิสิกส์ชีวะอย่างนี้เลยเหรอ
คือในการเรียนของคุณแม่เนี่ยมันคืออาจารย์ที่สอนพี่ปอยทั้งหมดอะค่ะก็คือเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วทุกๆส่วนใหญ่
อืม
90% นะคะอาจารย์ทุกท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เป็นระดับศาสตราจารย์หมด
อืม
ทุกวิชา
เราเรียนสายวิทย์มาแล้วเราแบบเบื่อเคมีมากเราแบบไปกับเคมีไม่ได้แต่พี่ปอยเลือกไปเรียนเคมี
พี่ปอยตอนแรกพี่ปอยก็นึกว่าตัวเองจะแบบไม่ไปไม่ไหวกับเคมีแต่สุดท้ายกลายเป็นชอบที่สุดกับเคมี
อีก อืม คลิก คลิกเหรอ
กลายเป็นชีวะเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
นี่แค่ครึ่งย่อหน้าบรรทัดเล็กๆนะต้องจำตัวศัพท์ถึงประมาณ 5 ตัว
คือมันเป็นระดับชีวะในระดับโอลิมปิกอะที่เราเรียนกันอะคุณลูก
อืม
อ่ะตอนนี้คนอื่นไม่อิ่มแต่ฉันอิ่มแล้ว
อืม
อืม
คุณแม่จะมีความเก่งมากเลยนะต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องส่วนตัวของนาง
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปที่ไหนที่เธออยากไป
ไปที่ที่สำคัญที่สุดห้องนอนเราอยากเข้าห้องนอน
นั่นก็คือ ว้ายจุฑา
เฮ้ยจะไม่ค่อยมีอะไรเลยดู
อ่ะช่วงหน้าไปบุกห้องนอนนางจ้า
ณเธอณเธอเพราะฉันคิดถึงเธอ นิ
โอเค
อะไร
จินนี่จ๋าของไอ้ตัด2002ราตรี เสมอจ้า
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ